Homes we ain't been to yet. On the west side, the southwest side, Middle East, rich house.
กลับเข้าสู่เบรกนี้นะครับก็ต้องบอกว่าการเดินทางมาสโมสรอาร์มี่ยูไนเต็ดนะครับก็มีประเด็นในเรื่องของผู้ฝึกสอนนะครับหรือว่าเฮดโค้ชนะครับซึ่งสโมสรอาร์มี่ก็ไม่มีเฮดโค้ชในตอนนี้นะครับเนื่องจากว่าโค้ชดูดอดุลรุ่งเรืองนั้นก็ประกาศที่จะลาออกไปแล้วก็วางมือจากการทำงานตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่เอเย่นทุกคนนะครับต้องทำก็คือว่าโอกาสเปิดแล้วครับมีสโมสรว่างนะครับที่จะให้คนในสังกัดของตัวเองนั้นได้เข้าไปอยู่ครับทั้งนักเตะทั้งผู้ฝึกสอนครับต้องเข้าไป present ครับ present เพื่อให้เขานั้นสนใจแล้วก็สุดท้ายเนี่ยโน้มน้าวใจเขาให้ได้ครับให้เขาสนใจในตัวกุนซือของเรานะครับโดยเฉพาะในกรณีอย่างยิ่งเลยครับถ้าเกิดว่า เขาเปิดเกมมาว่าเขาต้องการกุนซือที่เรานั้นดูแลอยู่โอกาสครับสำคัญที่สุดครับเข้าไป present แล้วก็เสนอตัวเองครับว่าเรามีนักเตะหรือโค้ชคนนี้อยู่ในการดูแลครับ
เอาละครับตอนนี้อยู่ที่สโมสรอาร์มี่ยูไนเต็ดนะครับก็ต้องบอกว่าพี่เจเนี่ยมาเพื่อภารกิจสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเรื่องราวของการเสนอโปรไฟล์นะครับท้ายนักเตะแล้วก็โค้ชแต่ว่าวันนี้เป็นเรื่องราวของโค้ช
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับอย่างที่ทราบกันผมเล่าข่าวนิดนึงแล้วกันว่าตอนนี้อาร์มี่เนี่ยก็คืออย่างที่ทราบกันว่าโค้ชดูดอดุลรุ่งเรืองเนี่ยก็ก็ลาออกไปนะครับประกาศลาออกไปนั้นเนี่ยกุนซือที่นี่ก็จะว่างอยู่
ครับผม
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่บริษัทเอเย่นต์ทุกคนแหละต้องเข้ามาไม่ใช่แค่ของพี่ดีเจอย่างเดียวแต่ว่าในส่วนของพี่ดีเจก็มีกุนซือที่นำมาแนะนำเนี่ยสามคนด้วยกัน
ใช่ครับ
ครับผม
แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่ว่าทางทางอาร์มี่ยังไม่พร้อมให้เปิดเผยรายละเอียดของของสิ่งที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คงต้องเอ่อเป็นโอกาสถัดไปก็อาจจะเมื่อได้ข้อสรุปแล้วถ้าเอ่อทางโค้ชของบริษัทเราได้มีโอกาสทำงานให้กับทางอาร์มี่เนี่ยก็จะมาเล่าสู่กันฟังให้คุณเจอีกทีหนึ่ง
อืม ครับผม
ครับผม
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นความลับอยู่
ใช่ครับเป็นความลับอยู่ครับ
นะครับแต่ว่าขั้นตอนในการเข้าไป present เนี่ยส่วนมากถ้าถ้าทำกันเนี่ยนะครับอย่างที่เราจะจะได้จะได้เห็นกันในอนาคตข้างหน้าเนี่ยปกติเข้าไปต้องไป present อะไรบ้างนอกนอกจากการเตรียมงาน
ครับผม
เป็น paper ไป
ก็เรื่องของความน่าสนใจประสบการณ์ของโค้ชนะครับแล้วก็เรื่องของจุดเด่นของโค้ชแต่ละคนว่าโค้ชคนนี้มีความน่าสนใจมีจุดเด่นตรงไหนและคิดว่าเหมาะกับ character ของทีมยังไงครับ
อืมอันนี้เราต้องมาศึกษาสไตล์การเล่นของทีมฟอร์มการเล่นของทีมแล้วก็ที่สำคัญอย่างกุนซือบางคนที่ที่เขาอาจจะแบบว่าเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
connection ที่เราได้มาอีกทีอย่างเงี้ยเราไม่รู้จักเขามาก่อนเงี้ยเราเราจะต้องทำการบ้านไงบ้างฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับอย่าง connection เราเราเรามีทางเลือกให้กับทางทางอาร์มี่วันนี้ถึงสามทางเลือกด้วยกัน
อืม
โดยจะมีคนคนหนึ่งที่จะเป็นใหม่แบบเรียกว่าไม่เคยทำงานในไทยมาก่อนเลยซึ่งเป็นสายของทางคาร์ลอสโรเบโตคาร์บันโยซึ่งซึ่งตอนนี้อยู่บราซิลนะฮะเราก็ขอความเห็นจากคาร์ลอสว่ามีคนไหนที่จะเหมาะจะเป็น
อ๋อ ครับ
candidate กับเฮดโค้ชของอาร์มี่ยูไนเต็ดไหมเนี่ยครับ
อืมอ๋ ครับก็คือได้โปรไฟล์มาก็มาทำการบ้านกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับหลังจากนั้นพอพอได้ผมเนี่ยเราค่อยมาคุยเรื่องของสิทธิประโยชน์อีกทีหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
อ๋อแต่ดูแล้วอาร์มี่สนใจไหมฮะถ้าเกิดว่าตอนนี้เอาสักนิดหนึ่งเปิดเผยสักนิดหนึ่ง
ใช่ครับ อืมเรียกได้ว่าพอมีความเป็นไปได้ครับ
พอมีความเป็นไปได้
ใช่ครับ
แต่ว่าไอ้เรื่องว่าที่อื่นจะมาเสนอหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเป็นความลับของสโมสร
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ก็สั้นๆนะครับการทำงานของเอเย่นมีมีอะไรไหมฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็เลยต้องขอโทษคุณเจด้วยที่ว่ามาถึงตรงนี้แล้วไม่สามารถที่จะทำรายละเอียดให้มันลึกลงไปกว่านี้ได้ครับ
อืม นะครับอ่ะยังไงก็เดี๋ยวมีโอกาสคงได้คุยกันอีกนะครับกับ Thai Football Agent นะครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งสองตอนที่เรานำเสนอกันนะครับว่าวิธีการทำงานของเอเจนต์เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างจริงๆมันเหนื่อยกว่านี้แหละแต่ว่ามันต้องเห็นภาพอะไรที่มากกว่านี้วันนี้ก็ชัดเจนส่วนหนึ่งนะครับก็หวังว่าคนที่สนใจอาชีพนี้รักอาชีพนี้เนี่ยก็ลองดูแล้วกันว่าคุณคุณชอบจริงหรือเปล่านะครับอ่ะทิ้งท้ายหนึ่งให้คุณดีเจฝากอะไรถึงคนที่ดูฟุตบอลไทยนะครับว่าตอนนี้มีเอเจนต์เข้ามาดูแลนักเตะแล้วเนี่ยนะครับจะมีอะไรดีเข้ามาในวงการฟุตบอลไทยบ้างเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพนักเตะ
ครับผมเรื่องของคุณภาพเนี่ยครับแบรนด์ของ Thai Football Agent ในอนาคตอยากจะให้เป็นบริษัทที่การันตีว่าถ้านักเตะคนไหน ที่ represent โดย Thai Football Agent เนี่ยหมายความว่าเรื่องของคุณภาพ quality เนี่ยผ่านแล้วอยู่ที่ว่าจะเล่นเข้ากับทีมได้หรือไม่เท่านั้นเองแต่เรื่องของความสามารถคงต้องไม่มีปัญหาคือเรียกว่าไม่มี question คำถามกันตรงนั้นนะครับและการที่มีเอเจนต์อย่างถูกกฎหมายเนี่ยทำให้นักเตะทำงานในสนามได้อย่างเต็มที่และส่วนของโค้ชเองก็สามารถทำงานในสนามได้อย่างเต็มที่โดยที่ภาระนอกสนามทั้งหมดจะมาตกอยู่กับการทำงานของเรา